วาทะ rox วันนี้ขอเสนอตอน บัลลังก์ของชิตังกำลังสั่นคลอน เทพเจ้าสายฟ้าแห่งคาริวได้ถือกำเนิดขึ้นหลังจากจบ WOC 2 ลูกสาวชิตังจากที่เคยรับบทบาท sniper ตัวเทพ ได้เปลี่ยนบทบาทมาเป็น wizard หลังจากนั้นชิตังได้สร้างชื่อเสียงมากมายในบทบาทของ wizard ไม่ว่าจะเป็นการประมูลซื้อไอเทมในราคาที่สามัญชนไม่อาจเอื้อมถึง หรือจะเป็นการสร้างชื่อเสียงในฐานะผู้นำกิลด์อย่างเรดแพนด้าที่สามารถป้องกันการโจมตีจากทางเซิร์ฟเวอร์ได้อย่างไม่ยากเย็น จนแทบจะเรียกได้ว่าชิตัง อาจจะอยู่ในจุดสูงสุดของห่วงโซ่อาหารของสายเวทก็ว่าได้ แต่ทว่าในทุกๆวงการจุดสูงสุดนั้นหนาวเสมอ ถ้าเป็นฟุตบอลมีโรนัลโดก็ต้องมีเมสซี่ บาสเกตบอลมีเลบรอนเจมส์ก็ต้องมีสเตฟเฟนเคอร์รีในโลกเวทมนต์ของ rox มีชิตังก็ต้องมีพระโอรส ใช่แล้วครับ ชายผู้นี้กำลังจะทำให้บัลลังก์เวทมนต์ของชิตังกำลังสั่นคลอน พระโอรสเปิดตัวดั่งเทพเจ้าด้วยการเป็นกำลังหลักในการคว้าแชมป์ WOC 4 ของ G-Shark ชื่อเสียงของพระโอรสเริ่มเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆ เขาแบกปาร์ตี้ชนะตี้สุดโหดอย่างมอนสเตอร์และ G-Sting ได้อย่างง่ายดาย ในขณะที่ผู้เล่นอื่นเริ่มหยุดพักทำของหลังจากจบ WOC แต่พระโอรสตรงกันข้ามครับ พระโอรสเร่งเครื่องทำของมากเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จาก cap 13 สู่ cap 14 และล่าสุดในวันที่ 28 กันยายน พระโอรสประมูลประดับอินใหม่ชิ้นแรกของ patch จูโน่ตัดหน้าชิตังไป ซึ่งมีมูลค่ากว่า 2 ล้านเพชรฟ้า และในวันเดียวกันโรเจอร์เอ็กสหายของพระโอรสก็ได้เอาตัวของพระโอรสไปตีอาวุธขึ้นบวก 14 สำเร็จ ตอนนี้เขาเหลือเพียงแค่คาถากับโล่เท่านั้น ที่จะมุ่งทะยานสู่ cap 15 นี่อาจจะเป็นสัญญาณที่ส่งไปถึงชิตัง ว่าเขาคนนี้อาจจะมายืนบนบัลลังก์แทนที่ชิตังก็เป็นได้ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ GreatDayOff ด้วยนะครับ